เทือกเขาภูเขาควาย
ถ้าไปอุดร
เมื่อเมื่อกี้คือเห็นตำรวจ
สมเด็จลุน
อันนี้
ตำนานผู้วิเศษเหนือโลก
ทีมงานพี่ห้าเสือครับกำลังเดินทาง
แห่งประเทศลาว
เก็บมวลสาร
สมเด็จลุนคือหนึ่งในพระอภิญญา
ณเทือกเขาภูเขาควาย
ที่มีความเข้าใจกันว่า
นครเวียงจันทร์
ท่านคือหลวงปู่เทพโลกอุดร
ของจริงนะครับ
สมเด็จลุนนั้นเป็นพระที่ทรงอภิญญา มีปฏิปทาทางพระโพธิสัตว์หวังพุทธภูมิเป็นเบื้องหน้า
รุ่นต่อไป รับรองสุดยอด
คือท่านไม่ได้หวังเอานิพพานในปัจจุบันชาติ แต่ท่านหวังจะสำเร็จเป็นพระสัพพัญญูสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์หนึ่งในภายภาคหน้า ประวัติความเป็นมาของท่านลี้ลับยิ่งนัก บางคนเชื่อว่าท่านมีอายุยืนยาวมานานนับพันปี การตายของท่าน นับเป็นการตายหลอกๆเท่านั้น มีความเชื่อกันว่า สมเด็จลุนมีตัวยาอายุวัฒนะที่กิน